ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาต่อในการต่อวงจร control เนาะเป็นการทบทวนต่อรีเลย์นะครับ เราเคยต่อกันไปแล้ว วันนี้ในเรื่องของการต่อแบบเรียงลำดับหรือ sequence นะครับทำ sequence ก็แน่นอนนะครับ รอบนี้ เรา เปลี่ยนเป็นเดินลบนะครับ ก็ต้องเอาแหล่งจ่ายไฟลบเข้าสวิตช์ เอส หนึ่ง ก่อนเพื่อ เป็นตัว stop วงจรทั้งหมด นะครับ จากนั้นก็เอาเข้า เอ็น โอ ของ เอส สอง คือของตัวแรกปกติ นะครับ คราวนี้ตัวแรกเนี่ยก็จะวิ่งไปสั่ง รีเลย์เลย นะครับ ไปเข้าคอยรีเลย์เลย เข้าขา สิบสาม รีเลย์เลย นะ แล้วตัวที่สองจะทำงานยังไง ตัวที่สองก็จะต้องทำงานต่อจากตัวที่หนึ่ง นะครับ แต่คราวนี้เราเดี๋ยวเราทำตัวที่หนึ่งให้เสร็จก่อน นะครับ ตัวที่หนึ่งตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เพราะเราจะต้องต่อไฟบวกเข้ากับรีเลย์ก่อน นะ เอ๊ะ เราจำบวก ที่หลอดเลยได้ไหม คราวที่แล้วจำได้ไหม นะครับ เราต้องเดินบวกมารอที่อุปกรณ์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจำบวกมารอที่หลอดก็ได้นะครับ นะอ่า แล้วก็ไฟเข้า terminal แหล่งจ่ายนะครับ ของไฟบวก ตอนนี้ไฟบวกไปรออยู่แล้วเรียบร้อย นะครับ และแน่นอนเราจะโชว์หลอดนะครับ เราก็จะต้องดึงไฟลบ จาก สิบสาม เนี่ย มาให้หลอด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเดินไฟบวกรอแล้วสีแดงนะครับ สีแดงเป็นไฟบวกรอแล้วเรียบร้อย นะก็ต้องมี self holding ด้วย นะครับ self holding อ่าผมก็ใช้ เอ็น โอ ของ ชุดแรก ไป self นะครับ อันนี้คือ self holding ที่เรา ทำกันคราวที่แล้วนะครับทำกันคราวที่แล้วคือเข้าตรงๆนะ เอ็น โอ ของ สวิตช์ตัวที่เอามาสั่งรีเลย์ทำงาน นะครับ คราวนี้มันก็มีการถกเถียงกันนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ ของเดิมอาจารย์เคยให้ว่าน็อตหนึ่งตัว สายไฟเข้าสองเส้น นะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมก็เลยบอกว่า อ้าว โอเค วงจร control เนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย สายไฟมันค่อนข้าง สายไฟไม่ต้องเส้นใหญ่หรอก เส้นเล็กนะครับ สายไฟเส้นเล็กเนี่ย เราก็สามารถจะเอาหลายๆเส้น ย้ำรวมเข้าหางปลาตัวเดียวกันก็ได้ นะครับ แต่คราวนี้ เพื่อ ที่ว่า เวลาเราไปออกแบบ เราไม่ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปเจอหน้างานแบบไหน นะครับ ก็เดี๋ยวลองเราเราลองมาดูย้ายจุดในการ self holding ใหม่ นะครับ ย้ายจุดในการ self holding ใหม่ นะ อ่าโอเค การ self holding หัวใจมันก็คือเอาหน้า contact เอ็น โอ เนี่ยไปต่อ bypass ให้กับ เอ็น โอ ที่สั่ง start relay หรือสั่งให้ relay ทำงาน นะคราวนี้พอเราจะเอามาใช้ที่ สิบสาม ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็มีแล้วสองเส้นอยู่แล้ว มันก็มีสองเส้นอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราจะเอาห้าไปที่หน้า contact ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องเพิ่มอีก นะตรงนี้นักเรียนจะเห็นนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่า ยังไงซะ ต่อไปนี้น็อตตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ใช่สองเส้นแล้ว มันจะเริ่มเยอะ สายไฟจะเริ่มเยอะขึ้น นะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าเป็นระบบ control ที่เป็น สายไฟขนาดใหญ่นั้น คุณจะต้องใช้แค่สอง สองเส้นในหนึ่งน็อตหรือใน terminal แต่ในวงจร control ของเราตอนนี้เทอมนี้ เราจะเรียนเป็น พี แอล ซี สายไฟมันจะเล็กลง นะครับ เพราะนั้นเราก็ อะลุ่มอล่วยกันแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องไป ซีเรียสกันมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยว ขออนุญาตเอาเข้าที่เดิมไปก่อนนะครับ เอาเข้าที่เดิมไปก่อน นะครับ เอาเข้าที่เดิมไปก่อนคือเส้นสีส้มตรงนี้ก็จะเป็น self holding ของชุดแรก นะครับ ก็จะพยายามไม่ให้มันดูสับสนมากนัก นะต่อไปเราจะต้องเดินลบนะครับ จากชุดที่หนึ่ง เดินลบจากชุดที่หนึ่ง ให้ ไปเป็นแหล่งจ่ายของชุดที่สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวลองต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เวลาใกล้จะหมดนะครับ คลิปหนึ่งได้แค่ห้านาที เนาะเดี๋ยวรอ ให้คลิปมันตัดก่อน